บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว เวลานั้นเปโตรเข้ามาทูลพระเยซูเจ้าว่า พระเจ้าข้า ถ้าพี่น้องทำผิดต่อข้าพเจ้า ข้าพเจ้าต้องยกโทษให้เขาสักกี่ครั้ง ถึง7 ครั้งหรือไม่ พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า เราไม่ได้บอกท่านว่าต้องยกโทษให้7 ครั้ง แต่ต้องยกโทษให้7 คูณ 70 ครั้ง อาณาจักรสวรรค์เปรียบได้กับกษัตริย์พระองค์หนึ่ง ทรงประสงค์จะตรวจบัญชีหนี้สินของผู้รับใช้ ขณะที่ทรงเริ่มตรวจบัญชีนั้น มีผู้นำชายผู้หนึ่งเข้ามา ชายผู้นี้เป็นหนี้อยู่ 10,000 ตะลันต์ เขาไม่มีสิ่งใดจะชำระหนี้ได้ กษัตริย์จึงสั่งให้ขายทั้งตัวเขา บุตรภรรยา และทรัพย์สินทั้งหมด เพื่อใช้หนี้ ผู้รับใช้กราบพระบาททูลอ้อนวอนว่า ขอทรงพระกรุณาผัดหนี้ไว้ก่อนเถิด แล้วข้าพเจ้าจะชำระหนี้ให้ทั้งหมด กษัตริย์ทรงสงสารจึงปล่อยเขาไปและทรงยกหนี้ให้ ขณะที่ผู้รับใช้ออกไป ก็พบเพื่อนผู้รับใช้ด้วยกัน ซึ่งเป็นหนี้เขาอยู่100 เหรียญ เขาเข้าไปคว้าบีบคอไว้แน่น พูดว่า เจ้าเป็นหนี้ข้าอยู่เท่าไหร่ จงจ่ายให้หมด เพื่อนคนนั้นคุกเข่าลงอ้อนวอนว่า กรุณาผัดหนี้ไว้ก่อนเถิด แล้วข้าพเจ้าจะชำระหนี้ให้ แต่เขาไม่ยอมฟัง นำลูกหนี้ไปขังไว้จนกว่าจะชำระหนี้หมด เพื่อนผู้รับใช้คนอื่นๆเห็นดังนั้นต่างสลดใจมาก จึงนำความทั้งหมดไปทูลกษัตริย์ พระองค์จึงทรงเรียกชายผู้นั้นมาตรัสว่า เจ้าคนสารเลว ข้ายกหนี้สินของเจ้าทั้งหมด เพราะเจ้าขอร้อง เจ้าต้องเมตตาเพื่อนผู้รับใช้ด้วยกัน เหมือนกับที่ข้าได้เมตตาเจ้าด้วยมิใช่หรือ กษัตริย์กริ้วมาก ตรัสสั่งให้นำผู้รับใช้นั้นไปทรมาน จนกว่าจะชำระหนี้ทั้งหมด พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์จะทรงกระทำต่อท่านทำนองเดียวกัน ถ้าท่านแต่ละคนไม่ยอมยกโทษให้พี่น้องจากใจจริง ข้อคิดจากพระวรสาร คนมักใช้จำนวนเป็นตัวแปรในการคิดและการทำ เหมือนเปโตรเสนอการยกโทษให้คนทำผิด7 ครั้ง พระเยซูเจ้าทรงสอนให้มองข้ามจำนวน และให้มองความผิดแต่ละความผิด มีความผิดเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เมื่อนั้นต้องมีการให้อภัย การเน้นจำนวนทำให้เกิดขีดจำกัดการอภัย ในขณะที่ความผิดเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง พระองค์จึงสั่งให้ศิษย์ให้อภัยโดยไม่คำนึงถึงจำนวน ผิดเมื่อไหร่ให้อภัยเมื่อนั้น เพราะนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงทำกับมนุษย์เรา ทรงให้อภัยเราอย่างต่อเนื่อง แถมทรงยืนยันว่าพระเจ้าทรงโยนความผิดของเราไว้ข้างหลัง จบแล้วจบเลย จึงไม่มีการสะสมเป็นจำนวนอย่างที่เราทำกัน การให้อภัยคือการให้อิสรภาพ แก่คนให้อภัยและคนทำผิด หากไม่ให้อภัยก็เป็นการเก็บความเลวร้ายของความผิดไว้ในตัว เหมือนเก็บขยะอารมณ์ในเวลาเดียวกัน ให้อภัยคนอื่นก็ทำให้ผู้นั้นไม่เหลือขยะอารมณ์ในตัวด้วย